ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะคะนี่เป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการสำหรับกิจกรรมวันสิ่งแวดล้อมไทยและวันอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ชุมชนหัวโป่งค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ รับมอบรางวัลจากท่านรัฐมนตรีนะคะ ยินดีด้วยค่ะอปทที่ให้การสนับสนุนได้แก่เทศบาลตำบลกระจับจังหวัดราชบุรีค่ะ เฮ้ สุดยอดค่ะทุกทุกท่าน ขอเสียงปรบมือให้กับทุกทุกท่านด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านจากการ